สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่สองร้อยสิบเจ็ด ตอนที่สอง การปลงศพแบบคริสตชน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ศีลศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ และโดยเฉพาะศีลแห่งกระบวนการรับคริสตชนใหม่ มีปัสกาสุดท้ายของพระบุตรพระเจ้าเป็นจุดหมาย คือปัสกานั้นที่ใช้ความตายทำให้เขาเข้าไปในชีวิตแห่งพระอาณาจักรได้ ในเวลานั้นสิ่งที่เขาประกาศในความเชื่อก็เป็นจริง คือข้าพเจ้ารอวันที่ผู้ตายจะกลับคืนชีพและชีวิตในโลกหน้า ปัสกาสุดท้ายของคริสตชน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด ความหมายแบบคริสตชนของความตายได้รับการเปิดเผยโดยคำนึงถึงพระธรรมล้ำลึกปัสกา การสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสตเจ้า ซึ่งเป็นเหตุผลที่ความหวังเพียงประการเดียวของเราตั้งอยู่ คริสตชนที่ตายในพระคริสตเยซูนั้นถูกเนรเทศออกจากร่างกายและไปอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง สำหรับคริสตชน วันตายในจุดจบชีวิตศีลศักดิ์สิทธิ์ของเขา เป็นการเริ่มต้นความสมบูรณ์ของการเกิดใหม่ของเขาที่เริ่มขึ้นในศีลล้างบาป เป็นความเหมือนอย่างเด็ดขาดกับภาพลักษณ์ของพระบุตรที่เขาได้รับอาศัยการเจิมของพระจิตเจ้า และเป็นการร่วมโต๊ะงานเลี้ยงแห่งพระอาณาจักร ซึ่งเคยถูกเกริ่นไว้แล้วในศีลมหาสนิท แม้ว่าเขายังต้องการการชำระครั้งสุดท้าย ซึ่งจำเป็นเพื่อจะสวมเสื้องานวิวาห์มงคลอยู่อีกก็ตาม หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม พระศาสนจักรซึ่งเป็นเสมือนมารดา คอยโอบอุ้มคริสตชนไว้ในอ้อมอก อาศัยศีลศักดิ์สิทธิ์ตลอดเวลาที่เขากำลังเดินทางอยู่ในโลกนี้ จนสุดปลายของการเดินทาง เพื่อจะมอบเขาไว้ในพระหัตถ์ของพระบิดาเจ้า พระศาสนจักรถวายบุตรแห่งพระหรรษทานของพระองค์แด่พระบิดาเจ้าในพระบุตร และฝากเมล็ดพันธุ์ของร่างกายไว้ในแผ่นดินด้วยความหวังว่าร่างกายนี้จะกลับคืนชีพในสิริรุ่งโรจน์ การถวายนี้สำเร็จอย่างสมบูรณ์ในพิธีถวายบูชาขอบพระคุณ ส่วนการอวยพรที่นำหน้าหรือที่ตามพิธีบูชาขอบพระคุณมานั้นเป็นสิ่งคล้ายศีล การประกอบพิธีปลงศพ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ พิธีปลงศพแบบคริสตชนเป็นการประกอบพิธีกรรมของพระศาสนจักร ในพิธีนี้ ศาสนบริการของพระศาสนจักรมีเจตนาแสดงความสัมพันธ์กับผู้ตาย เป็นความสัมพันธ์ที่มีผลทำให้เขามีส่วนในชุมชนที่มาชุมนุมกันเพื่อพิธีปลงศพ และประกาศให้ชุมชนนี้ตระหนักถึงชีวิตนิรันดร หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า จารีตต่างๆของพิธีปลงศพจะต้องแสดงให้เห็นลักษณะธรรมล้ำลึกปัสกาของความตายแบบคริสตชนอย่างเด่นชัดยิ่งขึ้น และจะต้องสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมและประเพณีของแต่ละท้องถิ่นยิ่งขึ้น แม้ในการใช้สีของอาภรณ์ในพิธีกรรมด้วย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก หนังสือพิธีปลงศพของพิธีกรรมจารีตโรมันเสนอสามรูปแบบของการประกอบพิธีปลงศพ สอดคล้องกับสถานที่สามแห่งที่อาจประกอบพิธีนี้ ได้แก่ที่บ้านผู้ตาย ที่โบสถ์ และที่สุสาน และตามความสำคัญที่ครอบครัว ธรรมเนียมของสถานที่ วัฒนธรรมและความศรัทธาของชาวบ้านให้กับสถานที่เหล่านี้ นอกจากนั้น ลำดับการประกอบพิธีก็เป็นแบบเดียวกันในธรรมประเพณีพิธีกรรมต่างๆ และมีองค์ประกอบสี่ประการด้วยกันดังต่อไปนี้ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด หนึ่ง การต้อนรับของชุมชน พิธีเริ่มด้วยการปราศัยทักทายด้วยความเชื่อ ประธานในพิธีปราศัยทักทายญาติพี่น้องของผู้ตายด้วยถ้อยคำปลอบใจ หรือในความหมายของพันธสัญญาใหม่ ซึ่งหมายถึงพลังในความหวังจากพระจิตเจ้า ชุมชนที่มาชุมนุมกันอธิษฐานภาวนายังหวังจะรับถ้อยคำแห่งชีวิตนิรันดรด้วย ความตายหรือวันครบรอบปี วันที่เจ็ดหรือสามสิบของสมาชิกคนหนึ่งในชุมชนเป็นเหตุการณ์ที่เราต้องนำให้เขามองข้ามโลกนี้ไป และนำผู้มีความเชื่อให้มุ่งมองไปยังพระคริสตเจ้าผู้ทรงกลับคืนพระชนมชีพแล้ว หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด สอง วจนะพิธีกรรม ในพิธีปลงศพเรียกร้องให้มีการเตรียมด้วยความละเอียดถี่ถ้วนยิ่งขึ้น เพราะผู้มาร่วมพิธีอาจรวมผู้มีความเชื่อที่ไม่ค่อยคุ้นเคยกับพิธีกรรม และเพื่อนที่ไม่ใช่คริสตชนของผู้ล่วงลับ โดยเฉพาะบทเทศอธิบายพระคัมภีร์ต้องไม่ใช่เป็นการยกย่องผู้ตาย แต่ต้องเป็นการอธิบายความหมายธรรมล้ำลึกเรื่องความตายของคริสตชนจากมุมมองของพระคริสตเจ้าผู้ทรงกลับคืนพระชนมชีพ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า สาม พิธีบูชาขอบพระคุณ เมื่อมีการถวายบูชาขอบพระคุณในโบสถ์ ศีลมหาสนิทก็เป็นสาระสำคัญของความจริงที่ว่าความตายของคริสตชนก็เป็นปัสกาที่เป็นความจริง ในพิธีบูชาขอบพระคุณ พระศาสนจักรแสดงความสัมพันธ์ที่มีผลกับผู้ล่วงลับ เมื่อพระศาสนจักรถวายบูชาแห่งการสิ้นพระชนม์และกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสตเจ้าแด่พระบิดาในพระจิตเจ้า ก็วอนขอให้บุตรของตนได้รับการชำระจากบาปของตนและผลของบาปเหล่านั้นด้วย และเพื่อจะได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมโต๊ะความบริบูรณ์ปัสกาของพระอาณาจักร อาศัยการประกอบพิธีบูชาขอบพระคุณเช่นนี้ ชุมชนของบรรดาผู้มีความเชื่อโดยเฉพาะครอบครัวของผู้ล่วงลับก็เรียนรู้ที่จะดำเนินชีวิตร่วมกับผู้ที่ได้หลับไปแล้วในองค์พระผู้เป็นเจ้า โดยการมีส่วนร่วมรับพระกายของพระคริสตเจ้าที่เขาเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งที่มีชีวิต แล้วจึงอธิษฐานภาวนาสำหรับและพร้อมกับผู้ล่วงลับผู้นี้ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ การอำลาผู้ล่วงลับเป็นการที่พระศาสนจักรฝากฝังเขาไว้กับพระเจ้า เป็นการร่ำลาครั้งสุดท้ายที่กลุ่มคริสตชนอำลาสมาชิกของตนก่อนที่จะนำร่างของเขาไปฝัง ธรรมประเพณีจารีตไบเซนไตน์แสดงการอำลานี้โดยการจุมพิตอำลาผู้ล่วงลับ โดยการอำลาครั้งสุดท้ายนี้ เราขับร้องการจากไปและการส่งเขาออกจากชีวิตนี้ แต่เนื่องจากความสัมพันธ์และการอยู่ร่วมกันยังคงอยู่ต่อไป เพราะเมื่อตายเราจะไม่มีวันแยกจากกันอีกเลย เราทุกคนจะเดินทางเดียวกัน จะไปอยู่ในสถานที่เดียวกัน และจะไม่แยกจากกันอีกเลย เพราะเราจะมีชีวิตเพื่อพระคริสตเจ้า และขณะที่กำลังเดินหน้าไปพบพระองค์ บัดนี้เราก็รวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระคริสตเจ้า กำลังก้าวหน้าไปหาพระองค์ เราทุกคนผู้มีความเชื่อจะอยู่พร้อมกันกับพระคริสตเจ้า
สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอน สู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า